เราไปร่วมเดินทางสัมผัสความรักและความอบอุ่นของทั้งคู่ ในรูปแบบของวิดีโอเชิญชมได้เลยครับ
จ้าจ๋าก็เป็นผู้หญิงที่น่ารักนิสัยดีเรียบร้อยครับผม พูดเพราะ
I wanna know all of your secrets. I wanna know all of your funny little tricks. So tell me everything about you, so I can watch you move your lips. 'Cause when I'm with you, girl, you make it slow. Oh, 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 girl, you make me move so slow. Yeah. Ooh, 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 oh, you make me lose control. 'Cause you make me feel so good. Yeah, you make me feel so
รักจ๋าคนเดียวนะครับ
จ๋าได้ยินไหม
รักจ๋าคนเดียวนะคะ
โอเค บอกรักสามภาษาพร้อมท่าทางประกอบ
I love you สลาเฮโย
เดี๋ยวจะให้เต้นนะครับผมจนกว่าจ๋าจะพอใจนะครับผม
วันนี้ทางคุณพ่อคุณแม่และญาติญาติยินดีที่จะยกให้ไหมคะ
ครับยินดีครับผม
I don't want to cross the line. Ooh, tell me now before I go, girl. 'Cause there's no use in wasting time. 'Cause when I'm with you, girl, you make it slow. Oh, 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 you make me move so slow. Yeah, you, ooh, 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 oh, I feel it in my soul. 'Cause you make me feel so good. Yeah, you make me feel so good. Oh, you make me feel just right all of the time. All, all, all of the time is slow.
ครับอะไรที่คิดว่าคุณอิดนี่แหละคือคู่ชีวิตของเรา
เห็นแบบนี้แต่จริง ๆ ก็เป็นคนรักครอบครัว เข้ากับครอบครัวได้ง่ายอะค่ะ อย่างพ่อกับแม่ก็สนิทกันเร็ว แบบเหมือนรู้วิธีเข้าหาผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
I'm coming back around. Because you're everything I
อยากจะบอกเจ้าบ่าวจ๋าเขาเป็นคนน่ารักนะคุณก็ต้องถนอมความน่ารักของเธอไว้นานๆหน่อยนะครับ
Make it so
น้องจ๋าเองถือว่าเป็นหลานคนหนึ่งนะครับ มีอะไรก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับ ให้นึกถึงวันวันนี้ไว้นะครับ วันที่เรามีความสุข วันที่พ่อแม่แขกเหรื่อทั้งหลายมาร่วมแสดงความยินดีกับเรา
ก็อยากจะบอกว่าก็รัก ก็จะดูแลอยู่แบบเนี้ยไปตลอด
ขอบคุณที่ดูแลแล้วก็ตามใจมาโดยตลอดก็จะรักเจ้าบ่าวคนเดียวค่ะ
นี่คือคำมั่นสัญญาและก็ประกาศอย่างชัดเจนแล้วนะครับทุกคนครับ
But the time is slowing down because you make me feel so free.
เพื่อนตอนมปลายค่ะที่ชนชาย คือจริงๆอิดเป็นคนดีค่ะ อย่างที่เจ้าสาวบอกเลย
เดี๋ยวจริง ๆ เป็นคนดีแล้วที่ไม่จริงล่ะครับ
เป็นเป็นคนมีน้ำใจแล้วก็รักเพื่อนมากค่ะ อันนี้ con confirm confirm
ครับ
Because you're everything I need. When I'm with you, girl, you make it so good. Yeah, you make me feel so good. Oh, you make me feel just right all of the time. All, all, all of the time.